คุณผู้ชมคะวันนี้กลุ่มราษฎรและแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมก็ได้นัดชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะและเมื่อสักครู่นี้แกนนำก็ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วการจัดกิจกรรมวันนี้ส่วนใหญ่ก็คือการขึ้นเวทีปราศัยพร้อมๆกับการยืนยัน3ข้อเรียกร้องหลักก็คือนายกรัฐมนตรีต้องลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญและปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกราชประสงค์ขณะนี้ไปติดตามกับคุณภัทราพรตันงามรายงานสดค่ะคุณภัทราพรคะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะสำหรับการชุมนุมที่แยกราชประสงค์วันนี้นะคะไม่ได้เห็นบรรยากาศของความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเนื้อหาสาระค่ะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะสำหรับการจัดเวทีปราศัยที่เริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นและเสร็จสิ้นก่อน 3 ทุ่มเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โดยการชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะคะเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเปิดเวทีค่ะจนมาถึงการยุติการชุมนุมค่ะทั้งแกนนำและแนวร่วมหลายคนนั้นยังคงเน้นให้น้ำหนักไปที่การปราศัยในข้อเรียกร้องตามที่เคยออกมาเคลื่อนไหวนะคะทั้งประเด็นการขอให้นายกรัฐมนตรีลาออกการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะการยกเลิกมาตรา 112 การวิจารณ์ระบบศาลและตุลาการค่ะรวมถึงประเด็นที่ต้องการให้มีการปล่อยตัวแกนนำและแนวร่วมที่ถูกคุมขังอยู่ในขณะนี้อย่างน้อย 15 คนค่ะ ขณะที่ช่วงเวลาประมาณเกือบๆ 21 นาฬิกานะคะนางสาวภัสราวดีธนกิจวิบูลย์ผลค่ะเป็นคนขึ้นเวทีนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไปที่ศาลอาญาในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งนางสาวภัสราวดีนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีตามมาตรา 112 ด้วยค่ะ และจำนวนแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ถูกจับกุมในมาตราเดียวกันนี้นะคะรวมถึงข้อหาอื่นๆที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวขณะนี้มีอย่างน้อย 21 คนค่ะและหากไม่ได้รับการประกันตัวในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ
เพราะว่าการถูกดำเนินคดีหรือว่าการถูกแจกข้อหาอะไรแบบนี้หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หนูเองทำความยอมรับมันตั้งแต่แรกไม่ใช่ยอมรับหรอกเตรียมความพร้อมตั้งแต่แรกว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างเมื่อเราเปิดหน้าสู้กับรัฐอย่างเป็นทางการเนาะทีนี้ การดำเนินคดีค่ะหรือแม้กระทั่งหากพรุ่งนี้หนูถูกขัง ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความชัดเจนของกระบวนการยุติธรรมนี้ว่ามันไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่แล้วซึ่งหนูคิดว่าตรงนี้มันสำคัญมากกว่าค่ะในการที่ขยายความจริงให้ประชาชนได้เห็นและประชาชนได้เลือกตัดสินใจเอาเองว่ามันถูกหรือไม่ถูกยังไง
สำหรับการชุมนุมในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะคะผู้ร่วมชุมนุมนั้นยังคงปักหลักร่วมฟังการชุมนุมต่อเนื่องค่ะจนถึงช่วงของการเลิกชุมนุมไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งนอกจากการจัดปราศัยเป็นหลักแล้วนะคะในพื้นที่การชุมนุมวันนี้ค่ะมวลชนยังร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเช่นการเขียนข้อความลงบนถนนนะคะรวมถึงการเผากระดาษต่อต้านพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลค่ะ ซึ่งสถานการณ์หลังจากที่มีการประกาศยุติชุมนุมแล้วนะคะคุณณัฐฐาตอนนี้ด้านหลังของดิฉันค่ะบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะจะเห็นได้ถึงหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะเข้ามาเพื่อที่จะตรวจสอบพื้นที่ค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเขตนะคะของกทมค่ะที่จะต้องเข้ามาทำความสะอาดซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการทุกครั้งนะคะหลังจากที่มีการเสร็จสิ้นการชุมนุมแล้วค่ะก็จะต้องมีการเข้าพื้นที่มาเคลียร์พื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะคุณภัทราพรรายงานว่าจากที่ปักหลักสังเกตการดูแล้วไม่ได้มีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าขณะนี้การชุมนุมได้ยุติลงไปแล้วได้เห็นสัญญาณว่าอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ประเมินหลังจากที่มีการยุติชุมนุมไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้บรรยากาศตั้งแต่ก่อนเริ่มจนถึงหลังจากที่เสร็จสิ้นการชุมนุมแบบนี้แล้วค่อนข้างที่จะราบรื่นดีนะคะในวันนี้แม้ว่าจะมีกระแสมาว่าอาจจะมีกลุ่มบุคคลนั้นรอดัก กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บ้างค่ะแต่ว่าเมื่อมีทีมกาดมวลชนอาสานะคะเข้าไปเป็นหน่วยม้าเร็วค่ะเพื่อจะไปตรวจสอบตามจุดต่างๆที่มีเบาะแสจากประชาชนแจ้งเข้ามานะคะก็พบว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆค่ะและก็ที่สำคัญในช่วงของการสิ้นสุดการชุมนุมนะคะแกนนำก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงค่ะในการประกาศแจ้งให้มวลชนนั้นเร่งเดินทางแยกย้ายกันกลับบ้านไปนะคะแล้วก็ทางกลุ่มมวลชนนั้นก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะที่ออกจากพื้นที่การชุมนุมไปซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่สี่แยกราชประสงค์นั้นค่อนข้างไม่มีกลุ่มมวลชนนั้นยืนกันอยู่ในพื้นที่นี้แล้วนะคะก็จะเหลือเพียงแต่เจ้าหน้าที่ของกทมที่เข้ามาทำความสะอาดเท่านั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณภัทราพรคะ